สวัสดีครับ ครูนกเอี้ยงนะครับ วันนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ การปลูกต้นไม้นะครับ ในช่วงที่กระถางราคาสูงขึ้นเท่าตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกคุณนายตื่นสายครับ แต่กระถางแพงขึ้นนะครับ เลยหาวัสดุมาทดแทนครับ ไปร้านขายของเก่า หาแกลลอนน้ำนะครับ ชิ้นละบาทสองบาทนะครับ มาผ่าครึ่งครับ มาทำการผ่าครึ่งนะครับ อ่า หนึ่งแกลลอนก็จะได้สองกระถางต้นไม้นะครับ สองกระถางหรือสองชิ้นนะครับ ตัดครึ่งแล้วก็เจาะรูระบายน้ำนะครับ ให้กับต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ หนึ่งดินครับ สองปุ๋ยครับ ปุ๋ยคอกครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าเข้าแล้วครับ แล้วก็ลำเลียงขึ้นรถครับ ลำเลียงขึ้นรถครับ อ่า ลำเลียงขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปที่ทำการนะครับ เริ่มปลูกครับ เอากิ่งคุณนายตื่นสายนะครับ มาปลูกมาปักมาชำนะครับ คุณนายตื่นสายปลูกง่ายครับ แค่เอากิ่งปักลงนะครับ
ไว้หน้าบ้าน
วันสองวันนะครับ ก็ อ่า มีรากออกมาแล้วนะครับ
ดีตั่วปลูกกิน
อ่า คุณนายตื่นสายเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับ
คือ
อ่า หลังจากปลูกแล้วนี่คือภาพกิ่งคุณนายตื่นสายในกระถางที่เราเตรียมมานะครับ เป็นภาพหลังจากปลูกแล้วสองวันนะครับ หลังจากนั้นครับ ตัดไปสองอาทิตย์ครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าเริ่มเขียวเริ่มถอดยอดเริ่มแตกกอแล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ แทนที่จะซื้อกระถางราคาแพง เราก็หาวัสดุทดแทนได้